คู่หนึ่งที่ไม่รู้ว่าจะลักหลบหลบซ่อนๆหรือเปล่าก็ยังเป็นที่ถูกจับตาอยู่ก็คือหมากกับคิมเนี่ย
ก็น่าสงสารคู่นี้หลังจากฝ่ายหญิงเลิกลากับแฟนหนุ่มนะครับ
เออ ครับ
ลูกอาจิมมยุรฉัตรผู้จัดคนดังไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็ถูกสังคมจับจ้องแน่นอนว่าจับจ้องมองแล้วก็จับพิรุธสังเกตว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยว่าคู่จิ้นธรรมดาจะกลายเป็นคู่รักกันหรือเปล่าซึ่งนักข่าวก็ไปจี้ถามแหละบอกว่าเห็นไปกินข้าวด้วยกันสองคนจริงหรือเปล่าซึ่งคุณน้องหมากเนี่ยก็บอกว่าก็จริงครับ
อืม อืม ครับ อืม เออ แต่มีมากกี้ราศีและเพื่อนไปด้วยอีกหลายคนนะครับแล้วก็หมากก็ยอมรับนะครับบอกว่าการถูกจับจ้องแบบเนี้ยตอนหลังเนี่ยมันอึดอัดมาก
ทั้งก็แหมไม่อึดอัดได้ไงก็ต้องคู่ไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันมาแล้ว
ไม่ใช่ถ่ายแบบ
อ่ะก็ใช่ไง
เป็นถ่ายแบบ
ถ่ายแบบพรีเวดดิ้งไงไปถ่ายแบบนิตยสารเกี่ยวกับ
อ๋อ เออเออเออ
ชุดแต่งงานนะฉันพูดอะไรผิด
ก็ถ่ายแบบไงก็
เออ
นั่นแหละนะก็บอกว่าอึดอัดมากเลยตอนนี้ชีวิตเหมือนมันไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วแหละก็เลยต้องเมื่อวานนี้ก็เลยต้องมาพูดถึงความอัดอั้นตันใจซะหน่อยนะครับแต่ก็ก็ยอมรับก็ว่าสนิทที่สุดแต่ก็ยังไม่ได้ยืนยันสถานะว่าเป็นอะไรเดี๋ยวไปฟังความอึดอัดของหมากปริญครับ
มีบ้างครับผมแต่ก็ มันก็ต้องดูความเหมาะสมกับสถานที่แล้วก็มีใครไปด้วยไหมถ้ามันอันตรายเกินไปเราเราก็คิดกันว่าเอ๊ะ ถ้ากลัวเป็นข่าวอะไรเงี้ยมันก็ เราไม่ไปดีกว่า ระวังตัวมากขึ้นไหมถ้าระวังถ้าพูดว่าระวังตัวมากขึ้นเนี่ยมันก็คนก็จะมองอีกว่าเฮ้ยทำไมต้องระวังตัวมากขึ้นไหนบอกว่าเป็นพี่น้องกันใช่ไหมฮะผมว่าก็ทำตัวเหมือนเดิมแหละเราก็ยังเป็นแบบนี้เป็นพี่น้องกัน